ในงาน Chelsea Flower Show นะครับ ก็มีคอนเซปต์ของการจัด House Plant Studio เนี่ยมาให้เราได้ชมหลากหลายเลยทีเดียว ไหน ๆ มาแล้วเนี่ยก็จะเก็บรายละเอียดมาฝาก อย่างเช่นอันแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Glass House หรือว่า House Plant Studio ที่เหมาะสำหรับพวก Succulent พวก Cactus ต่างๆ ก่อนเข้าไปข้างในมาดูด้านนอกกันก่อน อลังการไหมล่ะ ดูแต่ละต้นสำหรับคนที่หลงไหลใน Cactus นะครับ หรือว่า Agave เห็นแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าจะต้องว้าวทีเดียว ผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจสำหรับหลาย ๆ คนที่สะสมพวก succulent นะครับ แล้วก็ไม้อวบน้ำต่างๆ ที่ไม่ต้องการให้โดนฝน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือนกระจกเล็ก ๆ แบบนี้ แล้วก็มีโต๊ะขึ้นมาเนี่ยมันง่ายสำหรับคนที่จะทำสวนและก็จัดต่างๆนะครับ จริง ๆ แล้วเขาปลูกไปทั้งกระถางแล้วก็เอากรวดโรยไว้ น่ารักมากเลย วิธีการจัดวางแคคตัสไม้อวบน้ำ succulent ต่างๆ ไม้ทะเลทรายต่างๆของเขานะครับ อย่างที่ผมบอกเลยครับ เขาปลูกลงไปทั้งกระถาง แล้วก็เอากรวดโรย นอกจากนั้นนะครับเขาอาจจะเอาของตกแต่งบ้านบางอย่างเนี่ยมาจัดวางร่วมได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมการให้น้ำได้ คนที่ปลูกแคคตัสจะรู้ดีครับว่าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยไม่ได้ต้องการน้ำมาก ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่นิยมปลูกแคคตัสหรือไม้อวบน้ำในบ้านเราอะมักจะเอากระถางมาวางเรียงเรียงกันบนชั้น แต่ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดู เราสามารถจะจัดสวนแคคตัสใน glass house เล็ก ๆ ของเราได้ครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งสตูดิโอ glass house ที่น่าสนใจ เพราะถ้าสังเกตดีๆนะครับ ต้นไม้ที่เขาเลือกใช้เนี่ยนะครับ เป็นพันไม้ที่สามารถหาได้ในบ้านเรา สามารถจะดัดแปลงใช้ได้ ส่วนเทคนิคในการปลูกหรือว่าไอเดียของเขาเป็นยังไง ลองไปฟังกันครับ
So our idea was a terrarium room. So it's like a terrarium in a room that you can sit in.
Terrarium, but bigger, so you can
Yeah, so that's why we've got the moss on the floor and the gravel path, lots of glass, lots of light-loving plants.
wow that I see.
Uh, and then we've got the, the um, hydroponics, so the plants in the glass vases, and the fish tank. Have you seen the fish tank in there with the gla- with the plant growing out of it?
I see.
Um, so that's where the idea came from. And then our, one of our favourite plants is the blue star fern.
Uh-huh.
So we decided on making a blue star fern carpet.
That's very nice.
Yes.
Thank you so much.
Thank you. Thank you.
เป็นคอนเซปต์ในการที่จะทำให้ terrarium เนี่ยมันใหญ่ในสเกลที่คนเข้าไปอยู่ได้นะครับ ซึ่งมันก็มีการเลือกใช้นะครับพันไม้ที่อาจจะเป็นพันไม้ที่เหมาะที่จะปลูกใน terrarium นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็น blue fern ที่เขาตั้งใจจะใส่เข้าไปเนี่ยสร้างบรรยากาศได้เป็นอย่างดี รวมทั้งแก้วแล้วก็น้ำต่างๆ แบบนี้ครับทำให้อารมณ์ของการเข้าไปอยู่ในห้องนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับเราสามารถเดินเข้าไปอยู่ใน terrarium ได้ นี่เป็นคอนเซปต์หลักๆ ที่เขาทำเอาไว้ โดยที่มีรายละเอียด detail น่ารักน่าสนใจหลายอย่าง อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ plant ball ซึ่งก็มีการ wrap วัสดุปลูกเอาไว้ด้วยมอสนะครับ แล้วก็มีเฟิร์น แล้วก็เจ้านี่นะครับเคราฤาษีสังเกตไหมว่าเคราฤาษีของเขานี่ดูแบบว่า โอ้โห เบิกบาน สดชื่น ต้นใหญ่มากเลย แต่เราสามารถที่จะเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้ได้สบายเลย เพราะอย่างที่ผมบอกครับ ในนี้เนี่ยเป็นไม้ที่เป็น tropical เยอะมาก แล้วก็สำหรับฝรั่งเนี่ยผมบอกเลยว่าว้าวมาก เพราะว่าจริง ๆ ไม่ใช่ไม้พื้นเมืองของเขา ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาทำ terrarium แบบนี้ให้เขาเข้าไปอยู่ได้เนี่ยก็ทำให้เขาได้สามารถเปลี่ยนบรรยากาศในการที่จะเข้าไปชื่นชมสวนของเขาได้นั่นเอง ดูมอนสเตอร่าต้นนี้นะครับนี่เขาปลูกเอาไว้เนี่ยและรากของเขาเนี่ยก็ย้อยลงมาอยู่ในแท้งซึ่งเป็นถังน้ำก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะ ผมว่าเอาไปปรับใช้ได้กับหลาย ๆ คนที่อยากจะปลูกต้นไม้ในลักษณะที่ไม่ได้ปลูกในกระถางนะฮะ หลังจากได้เก็บเกี่ยวไอเดียจากโซนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพาคุณย้อนกลับไปชมบรรยากาศภายใน Great Pavilion ของงาน Chelsea Flower Show สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้ว ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจภายใน Great Pavilion มาฝากอีกเยอะเลยครับ ผมขอพามาเริ่มต้นที่บูธนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ดอกไม้ประดับ จะต้องได้ไอเดียจากบูธนี้แน่ๆครับ ผมว่านี่คือสวนในฝันของหลายๆ คนนั่นก็คือสวนครัวนั่นเอง ที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ Kitchen Garden คือเป็นการปลูกไม้สมุนไพรผักกินได้ ผสมผสานกับสีสันของไม้ดอก ผมว่าอันนี้เป็นไอเดียที่เราเอาไป adapt ใช้กับไม้ในบ้านเราได้เลยครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆเลยนะครับว่าเนี่ยมุมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ adapt หรือว่าดัดแปลงไปใช้อะไรได้บ้าง อย่างเช่นที่เห็นอยู่ด้านบนเนี่ยเราลองเลือกใช้กระเพราของเรา ซึ่งเรามีกระเพราแดง มีกระเพราควายใบใหญ่ๆแล้วก็มีกระเพราซึ่งปกติอยู่ รวมทั้งโหระพานะครับหรือว่าต้นใบแมงลัก มันก็จะมีความหลากหลายของพุ่ม หรือว่าผักกาดแบบนี้เราก็ปลูกได้ครับในบ้านเรา หรือเราจะเลือกใช้ผักคะน้าซึ่งมีโทนสีเทาของใบ อย่างที่เห็นสีเหลืองๆแบบนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราปลูกผักกวางตุ้งดอกสีเหลืองเนี่ยมันก็ออกมาโชว์ตัวแบบนี้ รวมทั้งที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะหาซื้อได้ในบ้านเรานะครับ มันจะมี rosemary cooling นะครับ แล้วก็ยังมีลาเวนเดอร์นะครับที่เป็นกูดวินสีใบออกโทนเทา ก็มาปลูกผสมผสานกันได้ ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราอยากจะโยนสีเหลืองลงไป เราอาจจะหาดาวกระจายนะครับ หรือว่าจะเป็นดาวเรืองอะไรต่างๆเนี่ยมาแอบแทรกตัวอยู่ ก็จะทำให้สวนครัวของเรามีสีสัน ไม้ที่ห้อยไหลอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ บ้านเราอาจจะใช้เป็นผักแว่นใบบัวบก แล้วก็ผสมกับต้นไม้ที่ให้ดอกแล้วก็เลื้อยไหลลงมาอย่างที่ผมชอบใช้ก็คือ Verbena Garden หรือแม้กระทั่งต้นนี้เองที่เห็นอยู่ตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกใช้เป็นกุ้ยช่ายประดับ ซึ่งตอนนี้มีขายในบ้านเราแล้ว เป็นต้นที่เหมือนกุ้ยช่ายแล้วก็ให้ดอกที่เป็นสีม่วง มาผสมผสานกัน ผมเชื่อว่าสวนครัวของคุณนั้นจะมีเสน่ห์และก็มีสีสันขึ้นเยอะเลย บูธนี้เป็นเรื่องราวของพืชผักสวนครัวซึ่งสวยมากๆดูความหลากหลายของพืชผักสวนครัวของเขานะครับ ที่เห็นข้างหลังนี้คือของจริงนะครับไม่ใช่ผลไม้ปลอมไม่ใช่ผักปลอมทั้งสิ้นความน่าตื่นเต้นของบูธนี้เนี่ยนะครับเป็นพืชผักสวนครัวที่เขาจัดไว้ในคอนเซ็ปต์ว่า Roll the Rainbow หรือว่าไล่ตามเฉดสีของสายรุ้งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่คิดนะว่าพืชผักสวนครัวมันจะมีหลากหลายสี อย่างเช่นโทนที่เห็นเนี่ยนะครับสีเขียวไล่มาเป็นสีม่วงแล้วก็ออกเป็นโทนสีแดงสีส้มไล่ไปแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นสีของสายรุ้งครบทุกสีก็ตามแต่มันเป็นสีที่เห็นแล้วตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็ลองบอกเลยครับว่าเขาก็ได้รับรางวัลเหรียญทอง Gold Medal ด้วยสมควรมากเลยสำหรับบูธนี้ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการจัดแสดงสีสันและความหลากหลายของพืชผักกินได้ของบูธนี้เนี่ยเปิดโลกของคำว่าพืชผักสวนครัวให้กับผมมากเลยทีเดียวครับแล้วก็เชื่อว่าสร้างความประทับใจให้กับหลายๆคนนะครับที่ชอบปลูกพืชผักสวนครัวที่บ้านนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในบูธนี้ก็ยังมีการจำหน่ายพันไม้นะครับทั้งเป็นเมล็ดพันธุ์และก็ต้นพันธุ์อีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งบูธที่คนรักกุหลาบจะต้องร้องว้าวนะครับนี่ก็คือ Hackney Roses นะครับเขาผลิตกุหลาบออกมาหลากหลายสายพันธุ์สวยงามมากเลยแล้วก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันผมว่าให้ภาพเล่าเรื่องนะครับว่าเขามีความหลากหลายยังไงเราไปดูภาพที่มีกลิ่นกันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศของบูธนี้เนี่ยนอกจากจะอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกกุหลาบแล้วเนี่ยทำให้เราได้ทึ่งกับดอกกุหลาบที่มีความหลากหลายทั้งในแง่ของสายพันธุ์รูปแบบสีสันผมเชื่อว่าคนรักกุหลาบเห็นคลิปนี้แล้วจะต้องประทับใจมากๆและผมก็ได้เห็นนะครับว่ากุหลาบในโลกนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะเลยคนรักกุหลาบจะต้องอยากนำมาปลูกที่บ้านเสน่ห์ของกุหลาบนอกจากกลิ่นหอมแล้วเนี่ยนะครับผมว่ารูปทรงของกลีบซึ่งมีความหลากหลายทั้งแบบกลีบเดียวของกุหลาบป่า กลีบซ้อนทรงถ้วยและทรงหลากหลาย มันทำให้กุหลาบเนี่ยมีเสน่ห์น่าสนใจมากๆเลยครับ สีสันและบรรยากาศของกุหลาบในงานนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าสวนกุหลาบนี้เหนือจินตนาการเหมือนไม่มีอยู่จริง และทำให้รู้สึกคันไม้คันมือ อยากจะมีโอกาสเอากุหลาบแบบนี้ครับมาจัดสวนจริงๆเลยนะครับ ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่กุหลาบกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกดีๆ ที่เราส่งมอบให้แก่กัน ทั้งมิตรภาพ ความสุข ความงาม ความรัก และความบริสุทธิ์ใจ บรรยากาศของสวนกุหลาบนี้ถูกจัดแสดงภายในอาคาร Great Pavilion ของงาน Chelsea Flower Show สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งภายใน Great Pavilion นั้นก็ยังมีการจัดแสดงดอกไม้ และก็พันไม้ประดับที่หลากหลาย น่าตื่นตาตื่นใจมาก มากมายอย่างชนิดที่เรียกว่าเราเก็บภาพมาฝากแทบไม่หมดเลยทีเดียวครับ แต่นอกจากนั้นแล้วนะครับ ภายนอกอาคารก็ยังมีการจัดแสดงสินค้าสำหรับการตกแต่งสวน ซึ่งคนรักสวนจะต้องตื่นเต้นมากๆ หนึ่งในสินค้าที่ดึงดูดใจผมมากที่สุดที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ก็คือ Glass House นี่แหละครับ
ในงานนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะมีการจัดสวนนะครับเพื่อประกวดกันมีไอเดียต่างๆ มีพันไม้ต่างๆ แล้วเนี่ยก็ยังมี Product นะครับสำหรับการแต่งบ้านแต่งสวนซึ่งหลากหลายมาก อย่างข้างหลังผมเนี่ยก็เป็น Glass House นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวของกระถาง อุปกรณ์วัสดุปลูก แม้กระทั่งแฟชั่นที่เกี่ยวกับดอกไม้อีกด้วย ผมว่างานนี้คึกคักมากสำหรับคนรักดอกไม้รักสวน ตรงนี้เป็น Glass House ที่เป็นอลูมิเนียม Glass House นะครับ ก็เป็น Product ที่น่าสนใจแล้วก็แน่นอนมันมีความทนแข็งแรง แต่ว่าสามารถทำให้เส้นสายของมันเนี่ยออกมาดูคลาสสิกน่าสนใจมาก ลองมาดูข้างในกัน ว้าว ดูอ่างหินนี่สิ เขาขาย Glass House นะ แต่เราสนใจอ่างหิน
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัวเป็นพิเศษเลยครับ เจ้าอ่างหินที่เห็นอยู่นี่เท่มากๆเลยนะครับ ตัวอ่างหินที่เป็นการแกะหินแบบนี้มีความดิบความ rustic พอมาใช้รวมกันกับขาตั้งเหล็กที่มีสนิมเท่ถูกใจโดนใจผมจริงๆครับ
เฉพาะดอกไม้ที่เขาจัด display เอาไว้เนี่ยก็เห็นแล้วก็น่าตื่นเต้นนะ นี่ขนาดไม่ใช่สวนที่มาจัดประกวดนะ From Italy?
Italy, yes. So,
Uh, what part of Italy from?
so we make in the Tuscan Umbria border,
Uh-huh.
which is um, sort of central Italy. All of our pots are handmade uh, by craftsmen, and they take about five years to learn how to make the pot. And uh, a pot this size takes around six to eight weeks to produce.
How long?
Six to eight weeks. So
Six to eight weeks. Whoa.
the, the clay is hand pressed into a mold,
Everything is handmade.
handmade.
อ่าฮะ ก็คือกระถางทั้งหมดเนี่ยผลิตด้วยมือทั้งหมดเลย ใช้เวลา ห้า ปีในการเรียนรู้เทคนิคในการที่จะทำมันขึ้นมา แล้วก็กระถาง หนึ่ง ใบ แปด สัปดาห์กว่าจะได้ หนึ่ง ใบ That's very nice to let you know we follow your Instagram.
Oh, thank you.
Yeah.
Thank you.
<laughs> Thank you so much.
Brilliant. Pleasure. Thank you so much for coming.
Thank you so much.
And uh,
ผมว่านะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ในสวนได้เนี่ยมันจะสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นให้กับสวนได้เลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยสามารถจะส่งออกทั่วโลกเลยนะครับ
สินค้าต่างๆที่นำมาจัดแสดงในงานนี้เนี่ยมีความหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในการทำสวน แม้กระทั่งเสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับคนจัดสวน รวมทั้งงานศิลปะ sculpture ที่ใช้ประดับสวน และสำหรับคนที่ชอบสะสมของเก่าของแต่งบ้านแต่งสวนที่เป็นงานเซรามิก ผมเชื่อว่าต้องถูกใจร้านนี้ครับ
พวกนี้เป็นของเก่าที่มาจากยุโรปนะครับ แล้วก็ประเทศอังกฤษเป็นกระถางนะครับ เป็น stand สำหรับตั้งต้นไม้ ซึ่งสามารถทำให้สวนน่ะมันมีความคลาสสิก และก็มีเอกลักษณ์นั่นเอง
ยังคงมีความหลากหลายและความน่าสนใจสำหรับคนรักสวนรักต้นไม้จากงาน Chelsea Flower Show สองพันยี่สิบห้า มาฝากอีกหลายคลิปเลยนะครับ ฝากช่วยกันบอกต่อ ฝากช่วยกันแชร์และติดตามด้วยนะครับ